สวัสดีครับ วันนี้ก็มารีวิวเครื่องเจาะดินนะครับ เอาไม่ต้องพูดมากนะครับ ไปแกะกันเลยนะครับ แกะไหนก่อน เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ อันนี้อะไร อู้ แทนแทนแทน อะไรแบบนี้
ไว้เจาะลง
อ๋อ หัวเจาะมันนะครับ ปึ๊บ อันนี้เก็บไว้นะ ก็อันนี้ก็เครื่องนะครับ ก็จะเอามาเจาะเสานะครับ ทำเสารั้ว โอ้โห แบบนี้นี่เอง โอ้โห กิ๊กๆเลยนะครับ เอา ได้อะไร อันนี้ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์นะครับ ที่แถมมาให้ อ๋อ เป็นประแจนะครับ นี่นะครับ ต้องอ่านคู่มือก่อนนะครับ นี่ อ่านไม่ออกนะครับ นี่ ตึ๊ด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  อันนี้ก็บล็อกนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ผสม
ใส่น้ำมัน
น้ำมันสองทีนะครับ สองจังหวะนะครับ อุ้ย เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับ นะครับ ไดเกลียวนะครับ ไดเกลียว เอายังไงก่อน เติมสักสองฝาก่อนนะครับ ทดลองไปก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวชงก่อนครับ เอ้ย ไม่ทันใจนะครับ เดาเอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดู หกหมดแล้ว น้ำมัน2 ที เขาเขียนมา 30นะครับ หรือเปล่า ต่อน้ำมัน แต่เราใส่2ฝานะครับ เข้มข้นเข้มข้น ตัวนี้ก็ซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะครับ 5,500 นะครับ พร้อมส่ง แล้วก็โอน มัดจำ500นะครับ ตัวนี้
อุ้ย
ไม่แน่ใจว่าเกียร์เขาเติมน้ำมันมา เอาไงต่อเย็กน้ำมันนะครับ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว แล้วก็โชค มีสวิตช์ปิดเปิดไหม stop อ๋อ นี่นะครับ ต้องเร่งไหม เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะครับ เอาได้แล้วก็ไปลองกันเลยนะครับ อ๋อ นี่มันมี นี่ โอ้ ไม่ได้เอาจาระบีมาทามานะครับ รีวิวในทุ่งนาเลยนะครับนี่ อ๋อ มีกิ๊บล็อกด้วยนะครับ ก็หัวเจาะตัวนี้เขาแถมมา กี่นิ้ว 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ปึ๊บ ไหนล่ะ มองไม่เห็น เอา ใส่ลึกไป ปึ๊บ ได้แล้วนะครับ เอา แก่แล้วมั่งนี่ มันเป็นยังไง เป็นอาการของคนแก่บ่ เอาได้แล้วนะครับ เอาไปรอกันเลยนะครับ ใจร้อน วัยรุ่นก็ใจร้อนนะครับ เอาเปิดเครื่องแล้วนะครับ โอ้ติดแล้ว เอาตรงไหน มากันเลยนะครับ โอ้แจ๋วเลยนะครับ เป็นดินจะแข็งหน่อยนะครับนี่ เอาตรงไหนได้อีก โอ้หักเลยนี่ โอ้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  โดนไม้นะครับ โดนไม้นะครับอึ๊บ นี่ โดนไม้นะครับ อันตรายเหมือนกันนะครับ โดนไม้มันงัดเราเลยครับ เอา เดี๋ยวเอาไม้มาใส่ โอ้พอดีเลยนะครับ เอา เป็นไงครับ ใช้ได้นะครับ เลือกเอาลึกอีกไหม เอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ ดินแข็งด้วยนะครับ เป็นดิน เขาเรียกอะไรนะ ดินโพนนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจนะ ครับ ไว้จะทำรั้ว เอาเด็กๆมาไว้นี่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ